ส่วนข้า คือ Coin New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามชมในเนื้อหาของ Terra Classic นะครับ เราก็จะมีเหรียญอื่นๆด้วย ก่อนอื่นนะครับ ผมขอโปรโมทกระดาน Bitget นะ ท่านใดสนใจในการฝากเหรียญ LUNA หรือ Terra Classic นะครับ ดอกเบี้ยประมาณ 5-8% ระยะเวลาการฝากคือ 30 วัน กระดาน Bitazza Thailand นะครับ ก็กระดานนี้ถือว่า KYC เนี่ยผ่านง่ายสุดก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เราก็ใช้ง่ายด้วยนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือก เอาแหละนะครับ เนื่องจากวันนี้ เรื่องของ Terra Classic นะครับ มีการ ชุมชนปฏิเสธส่วนขยายเครื่องมือการตรวจสอบนะครับ คือลดเครื่องมือการตรวจสอบ นะครับ การตั้งค่าจาก100เป็น130นะครับ ก็เนื่องจากว่าคดีของ Do Kwon นะครับ ตอนนี้ก็ ใน Terra Classic เนี่ย ทางชุมชนก็ไว้ใจละ นะครับว่าไม่มีคนของ Do Kwon แน่นอน นะครับ ไอจุดนี้ก็ทำให้ เขาลดนะครับ เรื่องของ เครื่องมือการตรวจสอบ validator ต่างๆนะครับ เพราะตลอดมาเนี่ย ผมไม่ได้ไว้ใจนะครับ แล้วก็ผมก็ส่วนตัวผมก็ไม่รู้นะว่าข้างในเนี่ย ทีมงาน Do Kwon หรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นทีมงานอื่นที่ เข้ามาผสมปนเปแล้วหาผลประโยชน์จากตรงนี้ ฉะนั้นเดี๋ยวเราก็ต้องมาดูด้วยกันนะครับว่า Terra Classic อ่ะหลังที่เขาอยากที่จะปฏิเสธกับ Do Kwon นะครับ Terra Classic เนี่ยจะมีปัญหาเรื่อง Validator ไหมนะครับ ฉะนั้นชุมชน Terra Classic ก็ได้ปฏิเสธข้อเสนอนะ มีเครื่องมือตรวจสอบ 130 บล็อกเชนนะครับ บนบล็อกเชน การตัดสินใจเนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่า กรณีของ Do Kwon ที่จะต้องจ่ายให้กับ SEC ประมาณ 4.5 พันล้านดอลลาร์นะครับ แล้วก็ Coin Market Cap วันนี้นะครับ มีจุดมุ่งหมายเพื่อ ผสมผสานระหว่างความพยายามของชุมชนและ Terra Classic โดยรวมนะครับ และเครื่องมือตรวจสอบความถูกต้องของ LUNA V2 กับ Terra Classic ซึ่งจะช่วยการปรับปรุงกระจายอำนาจนะครับ และก็ สะท้อนถึงปฏิกิริยาของชุมชนด้วยนะครับ การปฏิเสธข้อเสนอนะครับ ชุมชนโหวตไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอประมาณ 12116 นะครับ เป็น proposal 12116 แล้วก็พยายาม เพิ่มขีด จำกัดของผู้ตรวจสอบ จาก100เป็น 130 จากข้อเสนอ ได้รับคะแนนโหวตว่าใช่นะครับ เพียงแค่ 30.59% ในขณะที่ 46.17% ก็โหวตว่าไม่ และงดออกเสียงประมาณ 22.59% นะครับ ถ้าเกิดจะผ่านจริงๆ คือประมาณ 85% นะครับ แล้วก็ เรื่องของ Validator ลงคะแนนเสียงนะครับก็ 46 คนมีส่วนร่วมในการลงคะแนนเพียงแค่ 10 คนที่สนับสนุนตรงนี้นะครับก็มี Allnode Luna Station 88 Luna C Goblin แล้วก็ Austin Slogik นะครับแล้วก็ลงมติคัดค้านด้วยนะแล้วก็ ปริมาณ Luna Classic จำเป็นที่จะต้องเข้าสู่ ชุดใช้งานอยู่นั้นก็ไม่เป็นภาระนะครับก็ ชุดเครื่องมือการตรวจสอบพวกนี้นะครับก็บ่งบอกเหมือนกันนะครับว่า จริงๆอ่ะ ผมอยากให้มันติดเพิ่มไปเลย นะครับ เพราะว่า ส่วนตัวนะผมไม่ค่อยไว้ใจเรื่องของ proposal เท่าไหร่นะครับข้อเสนออะไรมาอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะครับในตลอดที่ผ่านมามันจะเอื้อผลประโยชน์กับ validator นั้น นะครับบางทีคือ validator ก็สามารถที่จะ เล่นกันหลังบ้านอะไรพวกนี้ได้นะครับส่วนตัวผมน่าจะเพิ่มเครื่องมือการตรวจสอบ นะครับจะได้กวดขันกวดเข้มสำหรับ ฝั่งที่ พยายามที่จะ ซุก เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะนะครับก็อยากให้ ตัวของ Terra Classic มันขาวสะอาดจะได้ไม่มี FUD นะครับ เนาะก็ ถือว่าตรงนี้น่าสนใจ นะครับอันนี้ก็เป็นบทความเล็กๆนะครับจากMorning Crypto นะครับ Hello Morning Crypto ตรงนี้นะครับก็โพสต์ไว้วันที่25มิถุนายนปี2024นะครับเกี่ยวกับ XRP ซึ่ง XRP เนี่ยเขามีระบบ นะครับของเขาก็เขาจะเรียกโดยรวมว่า Ripple นะครับแล้วก็มันจะมี ระบบธุรกรรมอีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่า Swift นะครับผลปรากฏว่าธนาคารใหญ่ๆเนี่ยอย่าง Standard Charter BNP Paribas นะครับและธนาคารอื่นๆใหญ่ๆเนี่ยใช้ทั้งสองระบบเลย นะครับแล้วก็ลองให้ลูกค้าเนี่ยเลือกเอา ว่า Trust กับ Swift หรือว่า Ripple มากกว่านะครับผลปรากฏว่า เรื่องของโครงสร้างภายในเนี่ย นะครับแล้วก็การบริการ คนไว้ใจ Ripple มากกว่า นะครับถึงแม้ว่าจะมีการใช้เนี่ย ถัวกันอยู่นะเพราะว่า ไอเทคโนโลยีบล็อกเชนของ Ripple มันยังไม่ได้สมบูรณ์ขนาดนั้นนะครับแต่มันใช้ได้รวดเร็วแล้วประหยัดจริง ไอ้ส่วนเนี้ย คนก็เลยพยายามที่จะ ใช้ทั้งสองอย่างนะครับแต่ก็จะใช้ Ripple มากกว่า ซึ่งเราต้องรอนะครับในเรื่องของ XRP หรือ Ripple เนี่ย หรือ XRPL ที่จะมีระบบ Layer 2 หรือ ZK Rollup นะครับ หรือ Modular พวกนี้เสริมเข้ามา ผมว่าตัว Swift เนี่ยจะสมบูรณ์มากขึ้นนะครับ ถึงแม้ว่าตอนนี้ระบบ Swift ทั้งเร็ว แรงนะครับ แล้วก็ถูกกว่าเจ้าอื่นๆนะครับ แต่ก็ถ้ามีระบบไอ้พวก L2 เข้ามา น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับ XRP ก็ติดตามกันนะครับว่ามันจะออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกข่าวด้วยกัน อันนี้ก็ เป็นข่าวของ XRP อีกข่าวนะครับ ก็คือ XRP ตอนนี้ราคาดิ่งลงอย่างหนัก เนื่องจากอุปทาน Ripple นะครับ ก็จากการแลกเปลี่ยนเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ ลดลงเนี่ยเขาบอกเทียบเนี่ยประมาณ 2.84 ล้าน ที่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม Chaikin Money Flow นะครับ ก็ใช้ในการวัดค่ามาตรฐานเรื่องของอุปทานเนี่ย ของ XRP นั้นติดลบนะครับ บ่งชี้ความอ่อนแอของตลาดและ อาจอ่อนแอลดลงอีกนะครับ ราคา XRP เนี่ยตกลงถึง 11.67% นะครับ เดือนนี้ แม้ว่า Ripple เนี่ยจะมีคดีของ SEC นะครับกับ FEC เนี่ยที่จะต้องมีการเปิดแผ่นผนึกกันนะครับ เปิดซองผนึก แล้วก็มีการตกลง กับผู้พิพากษาว่าทาง Ripple เนี่ยจะต้องมีการเสียเงินให้กับผู้พิพากษา เท่าไหร่ นะครับ ตรงนี้เราน่าดูเหมือนกันนะครับ ฉะนั้น Ripple Lab นะครับเพิ่งชนะการต่อสู้การกฎหมายเมื่อปีที่แล้ว นะครับ แต่ปีนี้ก็ลากขึ้นมานะครับ ฉะนั้นราคาก็ไม่ได้ อัพขึ้นเลยนะ ก็ยังอยู่ที่ประมาณ 0.4734 นะครับ ซึ่งลดลง 11.67% ในเดือนนี้นะครับ มูลค่า การแลกเปลี่ยนลดลงเหลือ 2.84 ล้านนะครับ มูลค่าคือ 1.34 ล้านดอลลาร์ นะครับ อันนี้เป็นการลดการขายอุปทานของ XRP ในการแลกเปลี่ยนก็คือ XRP ไม่ค่อยมีแรงเทรดนะครับ ดูในช่วงที่ผ่านมาตอน Bitcoin มันไปสัก 72,000 หลายครั้ง 73,000 หลายครั้ง XRP ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านขึ้นมาสัก 0.7 เลย นะครับ มันก็ไม่มีแรงเทรดนะ เสียดายตรงนี้นะครับ ฉะนั้น XRP เนี่ยนะครับ ต้องดูกันต่อไปนะครับ เนื่องจากว่า เขารออะไรละ เขารออะไรบางอย่างแหละนะครับเดี๋ยวเวลามาถึงมันก็มาเองนะครับเพราะว่า ปีนี้ XRP ยังไม่วิ่งนะครับผมก็เชื่อว่าในปีนี้จะมีสักครั้งหนึ่งที่วิ่งแรงๆ ต่อมานะครับก็เป็นฝั่งของเหรียญเวท นะครับหรือเครือข่าย VeChain ก็จะพัฒนาเรื่องของเว็บ3นะครับฉะนั้นการพัฒนาเรื่องของเว็บ3เนี่ย เขาจะต้องมีสายเชนหรือสายเน็ต ที่มัน complete แล้วก็ดีขึ้นนะครับเนื่องจากในประเทศจีนเนี่ย ยังใช้ระบบ 5G เนี่ยผสมกับบล็อกเชนอยู่นะครับเนื่องจากว่าตัวของบล็อกเชนมันขยายไม่ทัน นะครับที่ทำให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงตัวของอินเทอร์เน็ตบล็อกเชนได้ นะครับวันนี้ทาง VeChain เนี่ยเขาได้ผสม นะครับ ผสมเทคโนโลยีเรื่องของ DePIN กับ IoT นะครับเพื่อสามารถที่จะ เป็นผู้นำทางด้านเว็บ 3 ได้แล้วก็มีการพัฒนาตัวของบล็อกเชนมากขึ้นนะครับอย่าง Nebula Network เนี่ยก็เป็นผู้นำนวัตกรรมของ DePIN ยกระดับ นะครับ ตัวของโปรเจกต์ของ VeChain ค่อนข้างพอสมควรนะครับอันนี้ก็เป็นการประชุมสุดยอดใน Highway นะครับหรือ HIVE นะผมไม่รู้สะกดยังไงนะก็สะกดคำว่า HIVE นะครับแล้วมันสะกดตัว S ใหญ่กับ V ใหญ่ นะครับอย่างละตัวผมก็ไม่ทราบว่าอ่านยังไง ที่กำลังจะมีขึ้นนะครับเน้นเรื่องของ DePIN โดยเฉพาะนะครับการพัฒนาพื้นฐานตัวของบล็อกเชน นะครับหลักๆคือประมาณนี้นะครับเพราะว่า WETH กับ VeChain เนี่ย นะครับเขาจะมีเทคโนโลยีระหว่าง DePIN เนาะกับ Internet of Things หรือ IoT จะ mix รวมกันนะครับเพราะว่าตัวเนี้ย เป็นตัวหนึ่งในขาของโปรเจกต์ AVA ด้วยนะครับตัวของ WETH นะเหรียญ WETH ก็ติดตามกันมานะครับก็จะเป็นเหรียญทอนนะครับหรือทอนคอยนะครับตัวนี้ก็พุ่งขึ้น 306% ในการทำกิจกรรมของวานนะครับคือการซื้อของวานข้อมูลนี้มาจาก Into the Block นะครับ เขาบอกใน 24 ชั่วโมงเนี่ย ทอนน่ะมีจำนวนธุรกรรมขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นถึง 306.05% แตะที่ 9.7 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 1.3 ล้านทอนนะครับเป็นการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วของธุรกรรมขนาดใหญ่ เกี่ยวข้องกับทอนคอยนะครับโดยมีการซื้อขายแต่ละรายการเกินประมาณ 100,000 ดอลลาร์นะครับแสดงให้เห็นว่าผู้ถือครองรายใหญ่เนี่ยอาจปรับตำแหน่ง ของพอร์ตของตัวเองใหม่นะครับในการลงทุนของทอนนะครับเพราะตอนนี้ทอนน่ะมีโปรเจกต์เยอะ นะครับเกี่ยวกับ Telegram แล้วผมก็คิดว่าตัวของอีกตัวหนึ่งคือ Notcoin ก็เล่นราคาดีนะครับ แล้วก็ปัจจุบันน่ะ Toncoin ก็ติดอยู่ใน 10 อันดับแรกของ Coin Market Cap ด้วยนะครับก็ ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ น่าติดตามนะครับ แต่ปัญหาคืออุปทานเยอะแบบ XRP เลย นะครับ แต่มันไม่มีระบบในการจัดการเหรียญแบบ XRP อะเนาะตัวทอน นะครับ ก็คิดว่า น่าจะพัฒนาระบบกันทีหลังนะครับ เพราะ XRP มันมีมาตั้งแต่ปี 2015-16 แล้วนะครับ ฉะนั้นระบบการจัดการเนี่ยเขาถูกพัฒนามาระดับหนึ่งแล้ว นะครับ โดยเฉพาะการจัดการพวก Supply Shock ต่างๆ ต่อมานะครับ เป็นเหรียญ meme coin ฝั่งของ Cardano หรือ ADA นะครับ ตัวนี้ชื่อ RIO นะครับ ทรุดตัวกว่า 96% ใน 1 ชั่วโมงของวันนี้ นะครับ เนื่องจากตลาดคริปโตเนี่ยเจอกับสภาวะตลาดหมีอย่างรุนแรงด้วยนะครับ เพราะว่าทางอเมริกากับ เยอรมันเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าเขาจะมีการทิ้งบิตคอยน์พอสมควรนะครับ เพราะบิตคอยน์จริงๆอ่ะมันคือราคามันจะต้องลงแล้วล่ะ นะครับ ดูจากกราฟแหละเรื่องของกราฟ day อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ปัญหาคือมันไม่ลงสักทีมันมีคนช้อนตลอดนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเรื่องของกองทุนด้วย นะครับ ETF ต่างๆที่ทำให้ราคาของตลาดเนี่ยมันลงยากนะครับ ขนาดมีข่าวมาแล้ววันนี้ ในตอนเช้านะครับ ราคายังไม่ลงเลย อาจจะต้องไปเล่นกันตอนกลางคืนนะครับ ในการลากราคาลงนะครับ พอลากราคาลงก็ลงไปไม่เยอะนะ ครับ ถ้าเกิดเทียบส่วนเอา คือมันไม่ flow แบบตอนปี 2021 ลงก็ลงเลยนะครับ ขึ้นก็ขึ้นเลย ไม่มีกัก นะครับ อันนี้เล่นยากมากนะ ใครเล่นฟิวเจอร์อะไรพวกนี้นะครับ ฉะนั้นชาล ฮอกินสันนะครับ ก็ โพสต์บนโซเชียลมีเดีย นะครับ ซึ่งเหรียญ RIO ตัวนี้นะครับ ลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ ก็มีผู้สนับสนุนอย่างนิก นะครับ แล้วก็ เขาใช้นะครับโลโก้สัญลักษณ์เนี่ยเป็นรูปนกแก้วนะครับ เพราะว่า ชาล ฮอกินสันเนี่ยในปี 2021 นะครับ ใน ตัวแทนของ Cardano เนี่ย แกก็โพสต์รูปนกแก้วตอนนั้น เอาล่ะนะครับ อันนี้ก็เป็นการ โพสต์นะครับของชาล ฮอกินสันวันที่ 26 มิถุนายน ปี 2024 นะครับ บน X นั่นเองก็ลองไปติดตามดู ต่อมานะครับ เป็นข่าวของ Coinbase นะครับ Coinbase เนี่ย ประกาศ list เหรียญ นะครับ ตัวนี้ชื่อ Blast นะ เป็น altcoin ตัวหนึ่งชื่อ BLAST นะครับ ก็มีการแจกจ่าย AirDrop ในวันนี้ด้วยนะครับ การฝากโทเค็น Deposit ก็จะเกิดขึ้น ผ่านเครือข่ายของ Blast ของตัวเองนะครับ เนื่องจากเครือข่ายที่เป็น Layer 2 การฝากเงินผ่าน Ethereum หรือเครือข่ายที่อาจส่งผลให้โทเค็นเนี่ย เกิดการสูญหายได้นะครับเขาเลยใช้โทเค็นเครือข่ายของ Blast ไปเลยนะครับ ฉะนั้นมูลค่าการตลาดอยู่ที่387ล้านดอลลาร์นะครับแล้วก็โทเค็นดังกล่าวยังไม่จดทะเบียนใน Binance เลย นะครับซึ่งเป็นบริษัทสกุลเงินดิจิตอลที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ก็เข้ากระดาน Coinbase ก่อนนะก็มีความผันผวนสูง นะครับก็ลองดูแล้วกันนะ ว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะครับผมก็คิดว่า น่าจะรีบช้อนรีบซื้อนะครับเผื่อเข้ากระดาน Binance แล้วราคามันไปอะไรอย่างเงี้ย นะครับในตัวของ Solana ตอนนี้ ผมรอราคาต่ำสุดอยู่นะครับถามว่าราคาต่ำสุดของโซจะไปเท่าไหร่นะครับจะลงเท่าไหร่ผมว่าน่าจะ 80-90 ดอลลาร์ นะครับ วันนี้ก็ มีการกล่าวนะครับว่า Solana จะไปถึง180 ดอลลาร์ตอนนี้ยังอยู่137ก็มีสิทธิ์ที่จะลงอีกตามราคาของ BTC นะครับ ก็ต้องดูด้วยกันนะครับว่าจะออกมาเป็นไงเพราะว่า DeFi หรือ TVL ของ Solana ก็ขึ้นสูงนะครับช่วงนี้ มานะครับก็เป็นข่าวของ FTX นะครับวันนี้ก็มีตัวแปรตัวหนึ่งชื่อแซมทา บัคโค นะผมไม่รู้ว่าผมสะกดถูกหรือเปล่านะ อดีต CEO ร่วมกับ Alameda Research นะครับกลับมาอีกครั้ง ก็ ในเดือนพฤษภาคมนะครับเพื่อขีดจดหมาย3หน้าเว้นวรรคเดียวเพื่อปกป้องไรอันซาลาเม่นะครับเพื่อนสนิทของเขา ตามผู้ใช้หลายรายการของ X นะครับ ก็ทาบโคเนี่ย เปิดใช้งานอยู่เนื่องจาก การถูกใจนะครับแบบส่วนตัวของ รายบุคคลเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับที่เข้าไปโพสต์เข้าไปกดถูกใจโดยส่วนใหญ่จะชอบทวิตจากซาลาเม่นะครับดูเหมือนว่าทาโบโคเนี่ย นะครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นๆเนี่ย ที่กล่าวถึงในทวิตสามารถเห็นได้ว่า ชอบเขา หรือเปล่านะครับ ว่าใครชอบเขาหรือไม่นะครับก็ไม่ได้ชัดเจนนะครับแต่การใช้งานโซเชียลมีเดียเนี่ย นะครับนอกเหนือจากชอบทวิตแล้วของเพื่อนร่วมงานก่อนหน้านี้หรือไม่นะครับแต่เขาไม่ได้พูดคุยนะครับกับสื่อใดๆต่อสาธารณะที่ชี้แจงไว้ นะครับแล้วก็เขาบอกว่าทำไม พวกกระทรวงยุติธรรมไม่ตามหาเขาด้วย นะครับเพราะคนนี้ เป็นคนที่มีความเกี่ยวข้องกับ FTX นะครับ อย่างเขาบอกว่าแซมทาโบโคเนี่ยนะครับบัคโคเนี่ยอยู่ที่ไหนในโลกเหยื่อ FTX เริ่มตามล่า นะครับก่อนอื่น โพทอสนะครับแจ้งข่าวในทาโบโคนะครับก็ได้ซื้อเรือนะครับชื่อว่า Sock My Deck นะ Sock My Deck นะ แล้วก็คอนโดมูลค่าประมาณ 8.7 ล้านดอลลาร์นะครับในซานฟรานซิสโกและคฤหาสน์ราคาล้านดอลลาร์สหรัฐ ในรัฐเมนนะครับ ตามบันทึกการขายจากซานฟรานซิสโกทาโบโคนะครับก็ยังไม่ได้ขายคอนโดของเขา แม้ว่าจะยังมีความเป็นไปได้นะครับว่าคอนโดเนี่ยอาจถูกโอนหรือย้าย สิทธิ์นะครับเปลี่ยนชื่อแล้วก็ตามนะครับหรือโอนออกนอกกรรมสิทธิ์ของครอบครัวทาโบโคก็ตาม นะครับเขาก็มีข่าวลือสะพัดนะว่าตั้งแต่การล่มสลายของ FTX และ Alameda Research นะครับเขาก็ว่าทาบโคเนี่ยทำงานโดยตรงกับ DOJ ในฐานะเป็นพยานของรัฐนะครับหรือไม่ก็ออกจากสหรัฐอเมริกาไปเลยนะครับหนีคล้ายๆกับ Do Kwon นะครับแต่ว่าเสียดายคือไม่มีคนตามล่าเขานะครับจริงๆคุณแกรี่น่าจะตามล่าเขาเนาะ นะครับไอเนี้ยผิดจริง นะ ผิดจริงแล้วก็ ผมว่าเลวร้ายไม่แพ้กับ Do Kwon หรอก นะครับเพียงแต่บางทีอ่ะ เรื่องของคดีเรื่องของเคสอ่ะผมว่า SEC ลำเอียงไปหน่อย นะครับในการดูแล อ่ะนะครับมาดูเคสนี้ก่อน รัฐบาลสหรัฐอเมริกาถูกกล่าวหาว่าย้าย 4,000 บิตคอยน์หรือ BTC ไปยัง Coinbase นะครับตาม ข้อกล่าวหาในการพัฒนา ในนาทีสุดท้ายนะครับรัฐบาลสหรัฐเนี่ยโอนประมาณ 4,000 BTC ของ Bitcoin ที่ถูกยึดมาก่อนหน้านี้ไปยัง Coinbase นะครับฉะนั้นเงินทุนที่เป็นปัญหามากที่สุดก็จะถูกยึดมาจาก แบนเมดนะครับซิกนะเป็นครั้งแรกนะครับ ฉะนั้นบานมิด ซิงเนี่ยนะครับวัย 40 ปีถูกส่งตัว ข้ามแดนนะครับจากสหราชอาณาจักรในเดือนมีนาคมปี 2566 นะครับได้รับสารภาพข้อหาเรื่องของการฟอกเงินและตั้งข้อหาอื่นๆในรัฐบาลกลางในสหรัฐโอไฮโอนะครับฉะนั้นสำนักอัยการนะครับของสหรัฐประจำเขตทางตอนใต้ของรัฐโอไฮโอ นะครับอันเนี้ยก็ระบุสิ่งนี้เชื่อกันว่าเป็นการยึด การเงิน ด้วยสกุลเงินดิจิตอลครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เจ้าหน้าที่กล่าวว่าบิตคอยน์ที่ถูกยึดมา มีมูลค่าอย่างน้อย150ล้านดอลลาร์ ในขณะนั้นนะครับตามข้อตกลงดังกล่าวนะครับของซิกก็โอนเงินทั้งหมดประมาณ 8,100 BTC ไปยังรัฐบาลสหรัฐนั่นเอง นะครับก็ ตอนนี้คนกลัวแล้วนะครับว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยจะทิ้งบิตคอยน์แล้วก็รัฐบาลทางเยอรมันนะครับเป็นข่าวตอนเช้าอันนี้เป็นข่าวเสริมนะครับก็เชื่อว่าคืนนี้บิตคอยน์น่าจะลงไปประมาณ 55,000 กว่าดอลลาร์นะครับ 55,400 นะครับ แล้วเดี๋ยวจะลงอีกนะครับ คราวนี้อาจจะลงถึง 48,000 นะครับ เป็นการลงครั้งใหญ่นะครับ หรือประมาณ 51,300 400 กะประมาณการเอาเองนะครับ เพราะส่วนตัวผมก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะในส่วนนี้นะครับ ต่อมานะครับ เราก็มาพูดถึงเรื่องของดูไบนะครับ เพราะตอนนี้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เนี่ยก็มีกฎระเบียบของเขานะครับ อาจนำไปสู่การห้ามการชำระเงินด้วยคริปโต ทนายความเตือนของ อีรีนา ฮิเวอร์นะครับ ทนายของ UAE บอกกับ Cointelegraph นะครับ ว่าการแลกเปลี่ยน นโยบายอาจส่งผลให้สัญญาณถึงสภาพแวดล้อมเอื้ออำนวย น้อยลงสำหรับคริปโตใน UAE นะครับ จริงๆนะครับ ในส่วนของดูไบเนี่ยไม่มีอะไรหรอกนะครับ เหมือนกับเป็นข่าวทำให้เราตกใจนะครับ อย่าง เฮเวอร์บอกกับ Cointelegraph นะครับ ว่าเขาจะไม่อนุญาตให้ เหรียญเนี่ย นะครับคริปโตเนี่ยเป็นเหรียญ community นะครับ เกิดการจับจ่ายใช้สอยได้ เกิดการซื้อสินค้าโภคภัณฑ์ นะครับ แต่พอมาใน ไอ paragraph สุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าแค่บางเหรียญ ไม่มีอะไรหรอก นะครับ เขาจะให้เหรียญที่ได้รับการอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องของเขาเท่านั้น นะครับ คล้ายๆกับประเทศจีนเลยกับฮ่องกง นะครับ ก็อ่านหัวข้อมาก็ทำให้เราใจหายนะครับ นึกว่าทาง UAE เนี่ยเขาจะแบนคริปโตนะครับ ไม่ยอมที่จะทำให้เทคโนโลยีของเว็บ 3.0 อะไรเกิดขึ้นครับ ต่อมานะครับก็เป็นการ สนับสนุน นะครับ เรื่องของ Bitcoin นะครับ ของคุณโรเบิร์ต คิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกนะครับ อันเนี้ย ผมขอสรุปเลยแล้วกันนะครับ เขาบอก Banana Zone Bitcoin ตอนนี้คือระยะยาวเนี่ย มันมีคนเก็บเยอะมาก นะครับ เราก็กลายเป็น Banana Zone เพราะทุกคนเก็บกัน นะครับ แล้วตอนนี้ราคา ถูก น่าจะประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มี เรื่องของคุณ รอพอ นะครับ อันนี้ก็ให้ความตื่นเต้นเกี่ยวกับ Bitcoin เรื่องของ Banana Zone เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็รู้สึกว่า เขาจะ ได้รับการสนับสนุนจาก Goldman Sachs นะครับ ให้ความแนะนำเกี่ยวกับการลงทุน นะครับรอพอก็พูดถึง The Banana Zone เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นการโพสต์ ในของคุณโรเบิร์ต คิยาสกินะครับ วันที่ 25 มิถุนายน ปี 2024 โรเบิร์ตเป็นคนโพสต์นะครับว่า ไอ้คำพูดของรอพอน่าสนใจเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับว่าตอนนี้เป็นเวลาที่น่าซื้อที่ต่อทางฮ่องกงนะครับมีอยู่หลายข่าวเหมือนกันอย่างเช่นข่าวแรกคือสถาบันเพื่อการวิจัยการเงินและการเงินแห่งฮ่องกงหรือ HKIMR นะครับซึ่งเป็นหน่วยงานการวิจัยของฮ่องกง Academy of Finance หรือตัวย่อว่า AOF ได้เผยแพร่รายงาน 2 ฉบับนะครับเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน โดยแต่ละรายงานให้รายละเอียดเกี่ยวกับผลกระทบของ DeFi และ Metaverse นะครับต่อภาคการเงินนั่นเอง ผมขอตัดข้ามไปเลยนะครับก็คือเอาพอสรุปแล้วกันนะครับ ในบทความนี้เขาจะมีอยู่2ขาก็คือ DeFi กับ Metaverse เรารู้แล้ว DeFi เติบโต นะครับแต่ Metaverse เนี่ย ต้องมีการเติบพัฒนาระยะยาว ต้องใช้เวลา นะครับฉะนั้น DeFi จะต้องมาก่อนนะครับต้องผ่านหน่วยงานนู้นผ่านหน่วยงานนี้ นะครับให้ DeFi มันเติบโตขึ้นในส่วน Metaverse นะครับก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะต้องพัฒนาต่อไป หลักการง่ายๆประมาณนี้นะครับ มาต่อนะครับในเรื่องของ Bitcoin ETF ทางฝั่งของฮ่องกงนะรู้สึกว่าเขาก็มีการ ช้อนเพิ่มเรื่อยๆนะครับไม่ได้สนใจว่าอเมริกาหรือ เยอรมันจะทิ้งของ นะครับก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าไอ้ช่วงเนี้ย ใครทิ้งของนะ เสียดาย นะครับแต่ก็เอาแหละถ้าเกิดมันไม่มีคนทิ้งราคาก็ไม่ลง นะครับแล้วยิ่งอเมริกาทิ้งเนี่ย ทางฮ่องกงหรือจีนเขาก็ซื้อดูไบเขาก็ซื้อนะครับฉะนั้นอำนาจการต่อรองของ Bitcoin อเมริกาจะลดลงแน่นอน นะครับถ้าเกิดปล่อยของออกมาเยอะแล้วเล่นข่าวแบบนี้ออกมาเยอะนะ นะครับข่าวสุดท้าย มีผู้บริหารของบริษัทรักษาความปลอดภัยที่ใหญ่ที่สุดของจีนถูกจับในข้อหาขโมย altcoin นี้ altcoin ตัวนี้ชื่อ Dash นะครับหรือ DASH นะครับประมาณ 3,015.9 Dash นะครับเป็นการขโมย นะครับแล้วก็เข้าเว็บไซต์ดิจิตอลโดยไม่อนุญาตก็ติดคุกประมาณ3ปี นะครับและโครงการโดยละเอียดได้รับการเปิดเผยวันที่ 9-20 กุมภาพันธ์ ปี 2566 อาชญากรก็ถูกระบุในฮองมัวหรือยางมัวแล้วก็จางมัวนะครับก็สามารถที่จะแทรกซึมเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆได้นะครับแล้วก็ใช้ช่องโหว่ของ Yabi นะครับเพื่อเข้าไปในการควบคุมพวกเซิร์ฟเวอร์นะครับแล้วก็ทำการ ขโมยตัวของเหรียญต่างๆนะครับฉะนั้นเนื้อหาของฝั่งของ LUNA TERRA XRP จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้ติดตามชมด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ แล้วก็เราก็มีกลุ่ม Mission New Moon VIP LUNA Classic นะครับ XRP แล้วก็ BRC 20นะครับ และท่านใดสนใจนะครับในการซื้อเหรียญต้นน้ำ DMTC นะครับ Diamond the Cat ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ แล้วก็ซื้อได้ Bird Eye กับ Raydium ซื้อไม่เป็นเข้ามาคุยได้ที่กลุ่ม DMTC นะครับ แล้วก็หลักสูตรเหรียญต้นน้ำรู้ก่อนรวยก่อนนะครับ ก็คือซื้อก่อนรวยก่อน รู้ก่อนรวยก่อน เนาะ ก็สามารถเรียนได้ทั้งออฟไลน์ออนไลน์แล้วก็พบปะส่วนตัว ผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ก็ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนมากันนะครับสำหรับวันนี้เราก็หวังว่า ตัวของ LUNA หรือ TERRA และ XRP จะ Go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin Moon สำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Bitget เว็บ 3 เปลี่ยนจาก MegaSwap แต่สามารถเข้าถึงเหรียญต้นน้ำได้ก่อนใคร กระดาน Bitget สามารถสมัครกระดาน ใต้